House of Car Phuket สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้รถเบื้องต้น ของเจ้า Mercedes-Benz E สามร้อย นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของเจ้ากุญแจรถนะคะ มีปุ่มล็อก ปุ่ม Unlock นะคะ ที่ตัวกุญแจเลยค่ะ และรวมไปถึงนะคะ ปุ่มเปิดฝากระโปรงหลังนะคะ ก็สามารถกดที่รีโมทได้เลยนะคะ เรามาดูรอบๆคันกันเลยนะคะ สำหรับเจ้า E สามร้อย คันนี้นะคะ เป็นรถสีดำ รุ่นปี สองพันสิบสี่ เกียร์ออโต้นะคะ มาพร้อมกับตัวไฮบริดนะคะ ใช้ได้ทั้งระบบไฟฟ้านะคะ และก็ระบบน้ำมันค่ะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ก็จะมีตัวเขียน E สามร้อย นะคะ ที่มุมด้านซ้ายนะคะ และก็ด้านขวานะคะ ก็จะเป็นตัวหนังสือ bluetec hybrid นะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในรถกันเลยนะคะ แผงประตูฝั่งคนขับนะคะ ก็จะเป็นตัวระบบไฟฟ้านะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ สามารถปรับเบาะไฟฟ้าได้ที่แผงประตูได้เลยนะคะ และก็จะเป็นปุ่มล็อก ปุ่ม unlock นะคะ ถัดลงมานะคะ ก็จะเป็นที่เปิดกระจกออโต้นะคะ ก็จะมีปุ่มที่แผงประตูฝั่งคนขับแบบนี้เลยค่ะ ภายในรถนะคะ ก็จะมาพร้อมกับเบาะหนังสีครีมแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของห้องโดยสารด้านหลังนะคะ ก็มาพร้อมกับเบาะหนังสีครีมแบบนี้เลยค่ะ ให้ความหรูหรานะคะ และก็สบายตานะคะ ในส่วนของด้านหลังตรงนี้นะคะ ก็จะมีช่องแอร์ให้ด้วยค่ะ มาต่อกันในส่วนของคอนโซลกลางนะคะ ก็จะมีหน้าจอนะคะ ถัดลงมาก็จะเป็นช่องแอร์ซ้ายขวานะคะ แล้วก็ตัวบอกนาฬิกานะคะ ถัดลงมาก็จะเป็นตัวการตั้งค่าต่างๆนะคะ ก็สามารถปรับได้จากตรงนี้ได้เลยนะคะ รวมไปถึงนะคะ ไฟฉุกเฉินด้วยค่ะ กดตรงนี้ได้เลยค่ะ ถัดลงมาด้านล่างนะคะ ตรงนี้ก็เปิดมาก็จะเจอกับที่ใส่แก้วน้ำสองช่องแบบนี้นะคะ แล้วก็ปิดได้แบบนี้ได้เลยค่ะ ถัดลงมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการตั้งค่านะคะ ต่างๆนะคะ สามารถตั้งค่าตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็รวมไปถึงนะคะ ช่องเก็บของนะคะ นี่เราแค่กดตรงที่แผ่นกดด้านหน้าเมื่อกี้นะคะ ก็จะเจอกับห้องเก็บของกว้างขวางแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเราใช้เสร็จเราก็ปิดไว้แบบนี้ได้เลยค่ะ ในส่วนของหน้าปัดนะคะ ฝั่งซ้ายนะคะ ก็จะเป็นที่วัดน้ำมันนะคะ แล้วก็วัดอุณหภูมิเครื่องยนต์นะคะ ตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นมาตรวัดความเร็วนะคะ แล้วก็บอกเลขไมล์ค่ะ ในส่วนของฝั่งขวานะคะ ก็จะเป็นมาตรวัดรอบนะคะ ในส่วนของเบรกมือนะคะ ก็จะอยู่ด้านล่างของพวงมาลัยนะคะ ก่อนเราออกตัวนะคะ ดึงเบรกมือที่มีสัญลักษณ์ตัว P ค่ะ ที่เปิดฝากระโปรงหน้านะคะ จะอยู่ด้านล่างของพวงมาลัยนะคะ เป็นสีแดงๆแบบนี้นะคะ เพียงแค่เราดันขึ้นเลยค่ะ เปิดขึ้นมาก็จะเจอห้องเครื่องแบบนี้เลยนะคะ สำหรับเจ้า E สามร้อย คันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่อง สองจุดหนึ่ง นะคะ สำหรับเจ้า อี สามร้อย bluetec hybrid คันนี้นะคะ เติมน้ำมันดีเซลค่ะ วิธีเปิดฝากระโปรงหลังนะคะ เราสามารถกดสั่งการที่รีโมทได้เลยนะคะ ฝากระโปรงก็จะเปิดขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็จะเจอกับห้องเก็บสัมภาระ สามารถเก็บของได้เยอะแยะมากมายเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นวิธีการใช้งานเบื้องต้นนะคะ ของเจ้ารถ อี สามร้อย bluetec hybrid คันนี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แพนขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ไว้วางใจให้ค่ะดูแลค่ะ ขอบคุณค่ะ